ที่บอกว่าคนไทยไม่เอาอบายมุขเนี่ย คนไทยก็ต้องรู้ที่มาที่ไป อบายมุขเนี่ยคือปากทางของความเสื่อม ใครจะไปเอาความเสื่อม เขาก็ต้องการเอาความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ความเสื่อมนี้เอามาแล้วมันก็มีแต่หายนะ เหมือนเศรษฐกิจขาลงนี่มันลงง่าย แต่พอจะฟื้นมันซึมยาว ก็บอกไปติดคุกอยู่ ก็ยังอุตส่าห์ทายกันว่าเครื่องบินเนี่ยจะผ่านคุกเรากี่ลำ ถ้าผ่านมากผ่านน้อยตามที่บอกว่าถ้าถึงตัวเลขนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าไม่ถึงก็เป็นฝ่ายแพ้ เรียกว่าฝังหัวฝังใจเป็นสายเลือด คนที่ไม่เอาอบายมุขคือคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีศีลมีธรรม คืออบายมุขทุกข้อ มันไม่ใช่คาสิโนอย่างเดียว มันเริ่มต้นตั้งแต่ดื่มน้ำเมา ทรัพย์สินเสื่อมสุขภาพเสื่อมสติปัญญาเสื่อม ชอบเที่ยวกลางคืน ก็มักจะมีปัญหาโดนลูกหลงบ้าง เป็นคดีฟ้องร้องกันบ้าง การพนันนี่แน่นอนแหละเขาบอกว่าโจรปล้นบ้านสิบครั้ง ไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว ไฟไหม้บ้านสิบครั้ง ยังไม่เท่ากับผีการพนัน มันเข้าล้างผลาญคนเนี่ยเวลาเล่นการพนันนี่นะ อยากจะชนะ อยากจะได้ ถ้าแพ้แล้วโกรธ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดชอบมันเลย ยาเสพติดกับการพนันคาสิโนเนี่ย พุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาไหนๆก็ตาม ไม่มีการประกาศตัวว่าศาสนานี้เอาอบายมุข ไม่มีทุกศาสนา ไม่เอาอบายมุข